ลองกดกิ่งดูก่อนนะคะอ่ะ ติ๊งตอง ติ๊งตอง ดูซิว่าเพื่อนจะมาเปิดหรือเปล่า รู้สึกว่าเพื่อนอยู่ชั้นล่างนะคะ เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคแอบตรงนี้แอบตรงนี้
High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off.
สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเมืองบรุกเฮเว่นอีกแล้วอ้าวเมื่อกี้นั่งรถเมล์อยู่ดี เพื่อนเอารถเมล์ออกอะโถอ๋อเพื่อนอยากขับคนเดียว เพื่อนไม่อยากมีผู้โดยสารนะคะ เพื่อนก็เลยนะ ไม่ให้เราขึ้น แล้วจะมีรถเมล์ทำไมเนี่ย เอาละค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องแฟนคลับนะคะ คือน้องคนนี้นะคะเขามาเม้นนะคะ ในคลิปพี่นิวนั่นเองเขาบอกว่าอยากให้พี่นิวนะคะทำตัวเล็กแล้วไปกดกระดิ่งที่บ้านเพื่อน แล้วก็ไปแอบหน่อยค่ะ ก็อารมณ์ประมาณว่าอยากให้พี่นิวเนี่ยแบบว่าทำเหมือนเป็นตัวเล็กๆนะคะ แบบว่าอารมณ์เหมือนไปซ่อนแอบอะไรแบบเนี้ยไม่ให้เพื่อนสังเกตเห็นเราได้นะคะ โอเค งั้นภารกิจนี้น่าสนใจทีเดียวนะคะ วันนี้เป็นภารกิจแกล้งเพื่อนในเมือง Brookhaven นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะแกล้งเพื่อนสำเร็จหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวพี่นิวนะคะ ขอไปทำตัวเล็กก่อนละกันนะคะเนี่ยมาทำตรงอพาร์ตเมนต์ละกันนะ แอบตรงนี้ละกัน ในการทำตัวเล็กเนี่ยแน่นอนค่ะ คือมันก็จะมีให้เราปรับไซส์ใช่ปะปรับเป็นเล็กสุดเลยละกันนะ 0.4 พี่นิวนะคะขอทำเป็นตัวสีขาวๆนะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้ทั้งตัวเลยละกันนะ ตอนนี้นะเราก็แบบว่าเนียนๆนะ เป็นตัวสีขาวๆอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราขอ teleport ไปเลยดีกว่านะคะ แน่นอนค่ะ ภารกิจที่น้องแฟนคลับบอกนะ คือไปกดกิ่งบ้านเพื่อนนะคะ แล้วพอเรากดกิ่งปุ๊บนะคะ เราก็ไปแอบนั่นเองทำให้เพื่อนงงนะ บ้านหลังนี้ดูแล้วไม่น่ามีใครอยู่ เราต้องหาบ้านที่มีคนอยู่นะคะ บ้านหลังนี้อยู่หรือเปล่า อุ๊ย อะไรเนี่ย หิมะตกอีกแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย เอามาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเนี่ย แต่ดูแล้วก็ ไม่น่าจะอยู่นะ บ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่เด้อ มีคนอยู่นะ ทุกคน เฮ้ย จะแอบยังไงดี เราเห็นเพื่อนเราแหละ เราเห็นเพื่อนเราอยู่ข้างในแหละ เอาลองกดกิ่ง อุ๊ย ไม่ได้ล็อกด้วย แต่เมื่อกี้เห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านจริงๆนะ ตอนนี้หายไปไหนแล้ว โอ้นั่นไงนั่นไง กำลังเล่นสไลเดอร์อยู่บนบ้านเหรอ เหมือนว่ากำลังเล่นสไลเดอร์อยู่นะคะ แล้วพี่นิวก็กดกิ่งติ๊งตองติ๊งตองนะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนเราเดินมาก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเดินมาหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกตื่นเต้นนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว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  อุ้ย เฮ้ย
Oops.
เฮ้ย เดินไปไหนอะเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ นี่เขาไม่เห็นเราเหรอ เนี่ยโอ้โห หิมะก็ตกจังเลยทุกคนนะ เนี่ยเพื่อนเรายืนตรงนี้นะคะ หิมะมันบังอยู่ เขาพิมพ์ว่าอะไรเนี่ย นี่ค่ะเขาพิมพ์ว่าน่าเบื่อนะคะ แล้วก็ทำอีโมจิหน้าบึ้งร้องไห้ แล้วเขาก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ไม่ได้สังเกตเห็นเราเลยนะเนี่ย เอ้ยเขาไม่เห็นเราจริงๆหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเราแอบเข้าบ้านเขาเลยดีกว่าโอ้โหตัวเล็กนี่ก็ดันประตูยากเหลือเกินนะเอ้า
Take off, I'ma break off from the weak mind.
ลบบ้านเฉยเจ้าของบ้านลบบ้านไปแล้วนะคะอะไรกันเนี้ยโอ้โหอดเลยกะว่าจะไปขโมยเงินสักบาท2บาทนะคะอดเลยตอนนี้นะคะเราก็หาบ้านกันต่อไปอุ๊ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เอาโอเค แอบตรงนี้นะแล้วก็กดกิ่ง ติ๊งตอง เอากดแล้วนะรู้ว่าเจ้าของบ้านได้ยินปะเนี่ย กดอีกรอบนึงนะคะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 โอ้โอ้อุ้ยนี่ไงเจ้าของบ้าน ยืนตรง <laughs> เห็น เห็น <laughs> เห็นนะคะเห็นนะคะ นะแล้วก็เขาก็มาสวัสดีแล้วด้วยนะคะมาทักทายเราด้วยนะรู้สึกเขินจังเลยอะนะที่เขารู้ทันน่ะเขินจุงอะถ้ารู้ทันแบบนี้เราก็ไปบ้านหลังอื่นดีกว่านะคะบ้านหลังนี้โอ้โหทุกคนจะบอกว่าบ้านหลังนี้ นะคือทุกอย่างดูเป็น สีดำหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสีดำดีกว่านะมันน่าจะคือกว่านะทุกคนนะลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนเป็นตัวสีดำดูบ้างนี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะฟึบดำแล้วดำแล้วโอเคทุกคนดำสนิทนะคะโอ้จะบอกว่าพี่นิวเนี่ยก็แทบไม่เห็นตัวเองเลยนะคะ อ่ะไปไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านหรือเปล่านะ เอาไปเลยนะไปดูกันนะคะเอ๊ะต้องแอบไปก่อนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้โอ้โหดูดิเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนกับว่าอ๋อนี่ไงเจ้าของบ้านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราทำทีเป็นว่ากดกิ่งเลยแล้วกันนะกดแล้วกด1รอบกด2รอบรู้สึกว่าบ้านไม่ได้ล็อกด้วยนะคะอุ้ยเจ้าของบ้านอยู่ไหน ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะกำลังนั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเอาเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ไม่หนุกเลยอะเจ้าของบ้านไม่มาเปิดประตูเลยนะคะอ่ะโอเคเข้าไปฟืบโอ้โหเฮ้ยจะว่าไปพอเราทำตัวสีนี้อย่างเนียนอะเข้ามาในบ้านนะทุกคนนะอ่ะนี่คือเจ้าของบ้านกำลังยืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แบบนี้ก็สบายสิคะทุกคนแบบนี้เราก็สามารถปล้นบ้านได้แบบสบายเลยนะคะแบบนี้ โอ้เงินทั้งนั้นเลยก็เอาระเบิดออกมาเลยสิคะรออะไรล่ะคะทุกคนนะอ้าวกดเลยจ้า โอ้โหเรียบร้อยมาเลยนะเงินจงเป็นของข้าเงินต้องเป็นของข้า <laughs> โอ้โห โอ้โหมาที่บ้านหลังนี้นะคะไม่ แอบเห็นว่ามีคนอยู่นะแต่ว่าอยู่ชั้นบนแอบตรงไหนดีแอบตรงไหนดีแอบตรงพุ่มไม้แล้วกันนะ แล้วก็กดติ๊งต่องมันยังกดได้อยู่ฟึบ กดแล้วนะคะกดอีกรอบนึง นะแอบในพุ่มไม้ได้ด้วยโอเคเข้าไปแอบในพุ่มไม้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอยู่นี่ตัวเล็กๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะอุ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคือทำไมเด้งมาตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมคนตัวเล็กๆคนเนี้ย อ๋อไม่ใช่เจ้าของอ๋อนี่ไงเจ้าของคือคนนี้นะคะเจ้าของนอนอยู่ในห้องนะคะนอนอยู่ในห้องส่วนคนนี้ไม่ใช่เจ้าของนะคะ คือตัวนี้นี่ไงเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ดูซิว่าเขาจะลงมาด้านล่างหรือเปล่า ลงมาแล้วทุกคนลงมาลงมาลงมาโอเคพี่นิวเข้าไปแอบในพุ่มไม้ก่อนนะคะไอหมอนี่ก็มาอีกแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นี่ค่ะเจ้าของบ้านมาแล้วนะคะวิ่งมาแล้วเยอะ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  แล้วคราวนี้พี่นิวก็เข้าไปแอบในพุ่มไม้นะคะเจ้าของบ้านก็มายืนอยู่หน้าบ้านอุ้ยเปิดประตูด้วยอะ เปิดประตูด้วยอะ เปิดประตูด้วยไปแล้วโอ้ฟ้าปุ๊ก เห็นไหมเนี่ยทันเห็นไหมเนี่ยโอเคมาแอบตรงอ่างน้ำนะคะ แอบตรงอ่างน้ำเห็นหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่รู้นะคะว่าเจ้าของบ้านเห็นหรือเปล่านะคะ อุ้ยรู้สึกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยวะไม่เห็นจริงไหมเนี่ย ถ้าเกิดเขาเห็นเราอ่ะเขาก็จะเดินมาตรงเรานะคะเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเอ้าเขาก็เดินไปเดินมานะคะตอนนี้คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาล็อกบ้านแล้วนะคะป้องกันคนเข้ามาเอ้ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> คือแบบอารมณ์เหมือนเดินผ่านเราไปเดินผ่านเรามานะคะอุ้ยรู้สึกว่าไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้าคนนี้มันเห็นเราแล้วนะคะว่าเราเข้ามาในบ้านนะคะ เฮ้ยมันวิ่งขึ้นไปมันวิ่งขึ้นไปมันจะไปฟ้องแม่มันหรือเปล่า <laughs> จะขึ้นไปฟ้องแม่หรือเปล่าอุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปฟ้องแม่มันจริง <laughs> ไปฟ้องแม่เหรอนี่นายไปฟ้องแม่นายเหรอฮะว่าเราแอบเข้ามาในบ้านนายฮะ ดูสิดูมายืนมองเราใหญ่เลยนะคะ อ้าวนี่ก็มานะทุกคนนะ เอา <laughs> เนี่ยมีการเปิดน้ำใส่เราด้วยนะคะดูทำจะบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านที่ซึนมากเลยนะคะคือจะบอกว่ารู้ไหมเนี่ยว่าเรายืนตรงเนี้ย <laughs> ก็คงรู้นะคะเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างกันดีกว่านะคะว้าวรถใหญ่โตมากเลยอ่ะตอนนี้นะคะพี่นิวก็มาแอบในรถนะคะ รู้สึกว่าเจ้าของบ้านมาแล้วนะคะทำทีว่าจะมาขึ้นรถด้วย <laughs> ทำทีว่าจะมาขึ้นรถด้วยอ้าวไปนั่งข้างหลังเฉยเลยตอนนี้เขาขึ้นมานั่งข้างหน้าแล้วมานั่งข้างหน้าแล้วงงกันดิงงกันดิว่าทำไมนั่งไม่ได้ก็เรานั่งอยู่ดิถ้าเกิดเรานั่งอยู่อ่ะคนอื่นจะนั่งไม่ได้นะคะตอนนี้พี่นิวนั่งอยู่ที่ตำแหน่งคนขับนะคะคือจะบอกว่าตอนนี้นะคะเจ้าของบ้านนะคะเอาขวานออกมา <laughs> เอาขวานออกมาแล้วนะคะเอาเจ้าของบ้านโมโหนะคะทุกคนเจ้าของบ้านโมโหนะคะดูดินี่เอาขวานออกมาไล่ทุบแล้วนะคะ <laughs> เจ้าของบ้านโมโหเรานะคะโอ้น่ากลัวจะมากเลยนะปกติอ่ะคือสามารถแบนเราได้นะคะแต่เจ้าของบ้านไม่แบนนะ เลือกที่จะเอาขวานออกมาทุบเรานะคะ ทำไมโหดร้ายจุงอ่ะ
Take off, I'ma break off from the weak minds, they can stay soft.
นั่นไงเรียบร้อยนะ ทุกคนเรียบร้อยโอ้โหแบน
You can change lives, you create.
โหดมากอ่ะนี่คือแม่เราหรือเปล่าเนี่ยตัวดำเหมือนกันเลย ขึ้นไปนั่งได้ไหมแม่จ๋าดู <laughs> ตัวดำเหมือนกันเลย นี่คือแม่เราที่เราพัดพรากมาหรือเปล่าแม่จ๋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 าอันนี้ไงอุ้มเราแล้ว <laughs> อุ้มเราขึ้นม้าไปแล้วนะโอ้โหดูนะม้าก็ดำคนก็ดำนะแล้วพี่นิวก็ตัวดำนะทุกอย่างดูเป็นสีดำหมดเลยนะคะพอสีดำมาอยู่รวมกันนะคะมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะมันดูลึกลับน่าค้นหานะคะดูสิดำไปหมดเลย <laughs> เราคือครอบครัวแบล็กนะคะครอบครัวแบล็กนี่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะแบนพี่นิวเรียบร้อยนะคะหลังจากที่พี่นิวเข้าไปป่วนเขานะคะบ้านหลังนี้นะมีคนอยู่นะคะโอ้โหแจ่มเลยนะคะแจ่มเลยโอเคไปแกล้งกดกิ่งก่อนนะคะทุกคนลองกดกิ่งดูก่อนนะคะอ่ะ ติ๊งตองติ๊งตอง ดูซิว่าเพื่อนจะมาเปิดหรือเปล่ารู้สึกว่าเพื่อนอยู่ชั้นล่างนะคะเฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคแอบตรงนี้แอบตรงนี้เมื่อกี้เห็นอยู่นะมาเมื่อกี้มาเมื่อกี้มานั่นไงนั่นไงนั่นไง มายืนนะมายืนนะ งงกันดิใครกดงงกันดิ <laughs> ยืนหันซ้ายหันขวานะคะเดี๋ยวเรานะรอให้เพื่อนเราอ่ะเดินเข้าไปข้างในก่อนนะคะอุ๊ยหันมาด้วยอ่ะดูดิแสดงว่าเขาก็ระแวงเหมือนกันนะคะว่ามันต้องมีใครมาตรงบ้านเขานี่แหละก็ยังอยู่นะคะก็ยังอยู่ <laughs> สงสัยว่ารู้ว่าใครมาแกล้งแน่ๆเลยเนี่ย
A few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds.
เอ้า อุ้ย
They can stay soft, you can change.
เพื่อนเราฉลาด ดูความฉลาดของเพื่อนเราดิถึงกับลบบ้านออกไปแล้วก็มามองว่าใครมากดกิ่ง <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราฉลาดมากเลยอะถึงกับยอมลบบ้านออกไปเลยนะคะนี่เธอยอมลบบ้านเลยเหรอนะมาที่บ้านหลังนี้นะรู้สึกว่าก็จะมีคนอยู่เหมือนกันอุ้ยกดแล้วมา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 แล้วเฮ้ยแอบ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 ตรงพุ่มไม้ พุ่มไม้อุ้ยเป็นคู่แม่ลูกเหรอ อุ้ยเป็นคู่แม่ลูกนะคะแอบในพุ่มไม้นะนี่ไงเป็นคู่แม่ลูกอุ้ยน่ารักจุงดูสิเด็กคนนี้น่ารักจังนะ <laughs> แม่ถึงกับตัวหมุนเลยนะว่าให้ใครมากดกิ่งบ้านเราวะให้ใครมากดกิ่งบ้านเราอะนะแม่ถึงกับตัวหมุนเลยทีเดียวนะคะมาดูที่เพนท์เฮาส์บ้านดีกว่านะอพาร์ตเมนต์นะคะเพนท์เฮาส์ใจกลางเมืองบรูคเฮเว่นมีคนอยู่ในบ้านนะคะเป็นผู้หญิงเอ๊ะอยู่กับใครอะรู้สึกว่าอยู่กันสองคนเอ้า ลองกดดูแป๊บหนึ่งนะเอาไงดีอะเดี๋ยวกดก่อนนะกดติ๊งตองเอากดแล้วนะคะมายังหุยนั่นไงทำไมหน้าตานายมันน่ากลัวจังเลยอะนายคือเจ้าของบ้านใช่ไหมคนนี้เจ้าของบ้านหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยลองกดอีกรอบนึงนะติ๊งตองนะคะดูซิว่าเขาจะเดินมาหน้าบ้านหรือเปล่านี่นายปิดเสียงในเกมหรือเปล่าเนี่ยนายไม่ได้ยินเหรอฉันกดติ๊งตองเนี่ย <laughs> นี่นายปิดเสียงในเกมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองแอบเข้าไปดูกันนะคะฟืบเรียบร้อยนะคะเข้ามาแล้วโอ้โหสีดำสีดำตัดกับสีขาวดีจังเลยเนี่ยและนี่ก็คือเจ้าของบ้านนะนี่พ่อจ๋าพ่อจ๋าตัวดำเหมือนเราเลย เป็นพ่อลูกที่พลัดพรากจากกันมานะคะเอาละค่ะทุกคนจะบอกว่าภารกิจของเราในวันนี้นะคะที่ทำตามคำเรียกร้องของน้องแฟนคลับนะคะโดยการให้เราไปกดกริ่งหน้าบ้านเพื่อนแล้วก็ไปแอบนะคะจะบอกว่าตลกแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะแต่ก็จะมีบางคนรู้ทันนะคะถึงก็ยอมลบบ้านเลยทีเดียวอึ้งมากเลยตรงนี้อ่ะวันนี้ภารกิจของเราสนุกมากนะคะในครั้งหน้าจะเป็นภารกิจอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวจะมาเล่นให้กันดูวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดเราแบบมายืนตรงเนี้ยนะมายืนตรงเนี้ยนะเห็นปะอย่างเนียนอ่ะเออนะถ้าเกิดมองแบบเนี้ยอย่างเนียนเลยนะมองมุมเนี้ยแทบไม่เห็นตัวเราเลยนะคะ เออมันก็เนียนเนาะ
You so far, it's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak.